วันนี้วันเกิดลูก ขอให้ บิดาและมารดาจงอวยพรให้ลูกมีแต่สิ่งดีๆ ส่วนสิ่งที่ลูกทำไว้ ทั้งดีแล้วไม่ดีตั้งใจแล้วไม่ตั้งใจ ก็ขอให้ อภัยหรืออโหสิกรรมให้ลูกด้วยไปในตัวเลยแล้วกันนะคะ
ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการนะลูกนะ อย่าป่วยอย่าไข้
อย่าเจ็บอย่าจน
และก็อย่าเจ็บอย่าจนลูก
ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญขอให้ลูกอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ลูกแข็งแรงทำอะไรให้สำเร็จสำเร็จขอให้ชาติทั้งชาติดีๆจ้า
มีแถมด้วยธุรกิจอะไร ต่อไปจะเป็นพิธี ขอขมาโดยการล้างเท้า อันนี้นั่นกันก่อนแล้วกัน เพราะว่าอยู่คนแรก ว่าแต่ไม่ต้องถูสบู่ใช่ปะ
ไม่ต้องหรอก
เนี่ยน้องจุ้ยมันทำนะ
เออ วันก่อนนะป้าก็ยังพูดแม่
แล้วก็เอา น้ำบนเท้านี้ไปเป็นน้ำมนต์ รดหัวลูก
ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปลูกทั้งด้านส่วนตัวและธุรกิจการงานนะลูกนะ
ขอ
เสร็จไปหนึ่งคนขยะแบบ ก้อนเจ็ดเท้ากัน
ลูกบ่าก็บอกเนี่ยหนูก็จะไปขอขมาแม่ตอนหนูเล็กๆหนูทำอะไรกับแม่ไว้ ก็บอกเพื่อไปขอขมา
คิวต่อไป เอาเหยียบ เอามามามา ป่าเหยียบไป เดี๋ยวมามาไม่ได้เข้ากล้อง
ขอให้ลูกของแม่มีแต่ความเจริญเจริญ
เขาเรียกอะไรนะ พ่อคือเสาหลักใช่ป่ะ
ขอให้
แม่คือ
ขายชาสัญชาทั่วดังทั่วประเทศขอให้มีเงินมีทองเข้ามาเรื่อยๆขอทำกิจการอะไรก็ขอให้รุ่งเรือง
เพลง
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ลูกแข็งแรงแข็งแรง
เอามาน้ำมนต์มาลดด้วย งอเข่าสิเดี๋ยวมันไม่ถึง
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ลูกเจริญเจริญค้าขายทำกิจการอะไรขอให้เจริญ
เดี๋ยวมันเลยกล้อง
เจริญเถิด
สาธุ ทั้งชีวิตหลายๆร้อยวันพันปี
ขอให้มี
นี่แหละ
คำว่ารวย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 
ลูก รวยรวยรวย ขอให้รวยรวยเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ
เนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปทำไอ้นี่ด้วยนะเนี่ย
้น
ไปไม่ถูกเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเสี่ยงดู
ไป
ทำบุญลงศพไง
เออ ไป ไปกับพ่อไหมล่ะ
ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวแม่มาอยู่คนเดียว
ไม่พา ไม่น้องไอ้น้องมันไม่อยู่
อุ๊ยลืม กด
นี่วิดีโอยังติดอยู่หรือเปล่า
พิธีเสร็จแล้ว เรียบร้อย
ขอให้มีความสุขความสุข
หมดพิธีละ
สุข
เจริญเจริญนะลูกนะ